ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องจิ๊ซอกกราวนะครับจิ๊ซอกกราว วันนี้มาทำอะไรครับ
ทำขนมจีนน้ำยาเงี้ยวค่ะ
ครับผม ค่อยถ่ายหน้าเนาะหน้าเขายังไม่ ไม่ได้อาบน้ำ อ่านี่ก็ ทำอะไรครับ
ผัดพริกแกงค่ะ
พริกแกงไหนไหนดูยี่ห้อหนะครับ
น้ำเงี้ยว
อืมยี่ห้อนี้นะครับผมเห็นเขาบอกว่าแซ่บไหนลองดูเนาะอันนี้ทำสไตล์ที่อยากจะใส่เนาะ
มีแล้วก็ใส่ค่ะ
ครับผม เป็นอะไรใส่ครับผม นี่อะไร
เดี๋ยวที่กำลังผัดพริกแกงอยู่นี่มีมะเขือเทศ
อ๋อ โอเคครับ มีอะไรบ้างวันนี้
แล้วก็หมูสับ
มะเขือเทศหมูสับ
แล้วก็อะไรเนี่ยเขาเรียกภาษาไทยเรียกอะไรนะ
นี่ครับ ข้อไก่ครับผม
ข้อไก่ค่ะ
เอาแค่นี้ถ้าใส่เยอะมันจะ
มีดอกงิ้วด้วย
ข้นไปแบบนี้กำลังแช่อยู่ครับ ว้าวจากทางเหนือเลยเดี๋ยวไปติดตามติดตามชมครับ
ต่อไปจิ๊จะใส่หมูสับ
ว้าวเทหมูสับลงไปแล้วนะครับ สวยงาม
ที่อันนี้คือ
ต่อไปใส่นะครับ
ใส่ข้อไก่ค่ะ
ข้อไก่
ใครจะใช้เป็นตีนไก่หรือหมูสามชั้นก็ได้
ซี่โครงหมูก็ได้นะครับ
ซี่โครงหมูก็ได้แต่ที่ใช้เป็นข้อไก่ค่ะ
แล้วแต่ความชอบ
ที่ชอบเป็นข้อไก่
ครับสวยงามครับ
ไม่ได้ใส่เลือดไก่นะคะ เลือดหมูเลือดไก่
ครับ อ่ะต่อไปใส่ได้ครับ
ต่อไปที่ใส่ดอกงิ้วค่ะ
อ๋อช็อตเด็ด
สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ
ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้ใส่ก่อนใส่หลังก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่สูตร
ใช่
เฮ็ดจังใดให้แซ่บก็พอ สวยมากครับผมสวยมาก สูตรนี้บอกเลยว่าเราไปเฮ็ดกินก็ได้นะครับ
โอเค อันนี้ต่อไปที่ก็จะใส่รสดีนะคะ
ทำกินได้ อืมใส่หลายแซ่บหลาย
ไม่ต้องกลัวเค็ม
อืม
แล้วก็ผงนัว
นัว นัวใส่สักห้าถุง
สองช้อนนะคะ
ช้อนช้อนช้อนน้อยนะครับช้อนเล็กไม่ใช่ช้อนใหญ่นะครับ
<laughs> น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนี่ขาดไม่ได้เลย
ที่จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ
ครับตัด ตัดเค็ม
ตัดเค็ม จริงๆพริกแกงไม่ต้องปรุงอะไรแล้วอ่ะมันเข้าแล้วอ่ะ
พริกแกงก็เข้าหมดแล้วแล้วก็
น้ำปลานิดนึง
มาหนึ่งเอากลิ่นครับ จบเลยทีนี้ตุ๋นได้เลย
ต่อไปกิ๊กก็จะใส่น้ำนะคะ
ผัดให้หอมๆกันเนาะ
อืม มันเริ่มหอมแล้วจะก็ใส่น้ำ
สวยงาม มาแล้วน้ำเงี้ยว วันนี้ไม่ได้เอาเลือดมานะเพราะว่ากินเลือดมา <laughs> มาบ่อยแล้ว
แล้วก็
เอาแบบเน้นๆเลย
ที่ใส่น้ำไม่เยอะตุ๋นให้จนมันเปื่อยแล้วน้ำก็จะยุบเองนะคะ
จะ ตุ๋นจนเปื่อยนะครับผม
นี่นะคะ
เราคนโอเคครับเดี๋ยวเราตุ๋นเสร็จเนาะเราดูว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจิ๊จะใส่มะเขือเทศลงไป
อ๋อสูตรนี้ใส่มะเขือเทศ โอเคครับใส่เป็นลูกหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อ่าจัดไป
ใส่เป็นลูกเลยค่ะ
ไหนครับมะเขือเทศ
แต่ลูกเล็กจิ๊จะหั่นนิดนึงจะเป็นมะเขือเทศอะไรก็ได้นะแต่จิ๊จะใช้เป็นมะเขือเทศนี้มันเปรี้ยวๆดี
อืม โอเคครับ
ล้าง
อ่าแล้วก็ลูกลูกเล็กๆก็ใส่ไปทั้งลูกเลยเนาะเพราะตุนตุนนาน
จ้ะ
ตุนนานเดี๋ยวมันก็จะแตกของมันเองครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามชมนะตอนตอนสุกครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตุนมาประมาณชั่วโมงเนี่ยอ่าเปิดฝาดูบ้าง อ่า
I I
เป็นไงเข้มข้นบ่
Meditation.
เออนี่แหละสีสันครับผมของแท้ เตะๆเลยเตะๆลำเตะลำว่าลำเง่าเนาะครับผม ครับผมกินคู่กับผัก ลวกและผักแล้วแต่จะใส่แล้วถั่วงอกก็ได้ครับ โอเคป่ะอ่า ใส่ด้วย
คนกัน
พี่น้อง
I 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 got the best one.
เข้ม ข้นมาก
I got the best thing.
สุดยอด
You ready for this? You ready for this?
อืม
Yes!
ใส่น้ำด้วย น้ำหลายๆโอ้น้ำเข้มข้นครับ ทำขายนี่ เจ๊งเพราะว่า เข้มข้นอร่อยเกินอ่ะจานนี้ จวดครับผม อ่ะ นะครับอ่าแล้วก็น้ำครับผม อืม สวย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 มาก
ไม่มีพริกทอด
อืม
ไม่ได้ทอดใส่พริกป่นเอา
นี่เนาะ อืม อ่ะแล้วแต่ตามแล้วแต่สไตล์แคสแซมันเนาะเอาเป็นว่าให้รสชาติมันเป็นอ่าน้ำเงี้ยวก็พอครับ ครับเดี๋ยวไปกินให้ดูสักคำสองคำเนาะอ่า
มาชิมด้วยกันกับจี๊นะคะ
ใครชอบเข้มข้นก็ใส่
แต่จี๊ไม่ได้ใส่พริกทอด
เพิ่มน้ำปลาแล้วก็เพิ่มอ่า ท็อป ด้วยอ่ากระเทียมเจียว
Hey, you guys want to see a strawberry I found?
แล้วก็ พริกป่นหน่อย
You guys want to see a strawberry I found?
อ่ะอ่ะชิมดูสักคำสองคำครับเจ้าของ
โอ
I think
้
ช่อง
it's pretty cool.
เป็นไงเป็น ไง
Does that look like a butt?
จั๊ว
J P, J, J P, does that look like a
คำใหญ่ๆเลย
อืม
that?
อืม
แซ่บ
No, I'm seeing if J P has seen it yet.
นะ ผักนี่มักไผ่ มักมันครับผม
No, I, I do not have dementia.
น่าจะชอบ
I
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อย ทำเองชมเอง
Okay, guys. Guys, okay. Who is who who is the most degenerate? Who is the
อ่า
who is the most degenerate out of all of us? You know, J P.
Oh,
โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ
อือฮึ
ครับ เดี๋ยวยังไง
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรเดี๋ยวให้ ทำอะไรกินเดี๋ยว
ค่ะ
ติดตามชมกับช่อง
คุณชิมบ้างอ่ะ
ที่ซอกาวไม่เป็นไรครับผมไปกันนะครับ สวัสดีครับ